สตาร์ทนะครับชึ่งเดียวติดมีเสียงท่อเล็กน้อยเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับผมสติกเกอร์ไม่มีลอกนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ประตูนะครับแดมมาคู่หน้านะครับที่ผมเปิดดูตอนล้างรถนะครับใส่ท่อเป็นท่อนิโตะนะครับปลายท่อนิโตะนะครับเป็นปลายท่อนิโตะมานะครับโลโก้แดงนะครับผมใส่เองใหม่ๆนะครับใหม่กริปนะครับหน้าร้านขาย 439,000 ผมขาย 400,000
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะผมมอเตอร์ Jewautocar นะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถขวัญใจวัยรุ่นนะครับเห็นเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าไม่มี Jazz GK บ้างหรอนี่มีมาให้แล้วนะผมคือปกติผมมีแต่ว่าปกติอ่ะมันไม่ค่อยหลุดจองครับคือเข้ามาปุ๊บจอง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 แล้วมันทำคลิปไม่ทันนะครับผมมันจะขายก่อนนะครับแต่คันนี้นี่เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆวันนี้ก็เลยทำคลิปซะหน่อยนะครับแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับหน้าเดิมหลังเดิมหมดนะครับไม่มีน็อตขยับสักชิ้นนะครับการันตีให้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฝากระโปรงหน้าก่อนเลยครับ ตอนแรกรถมาเดิมๆเลยนะแต่ว่า GK ต้องแต่งสักนิดนะครับไม่ได้แต่งเอาแรงแต่ว่าแต่งเอาสวยงามนะผมแต่งให้เรียบร้อยนะครับหมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับมาดูที่ฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะครับผมน็อตนะครับไม่ขยับนะครับสักจุดนะครับ แก้มนะครับเดิมสวยห้องเครื่องนะครับเดิมสวยไม่มีพ่นนะครับผมเดิมสวยนะครับคานเดิมหมดนะครับผม ฝากระโปรงนะครับ เดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับผมสติกเกอร์ไม่มีลอกนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ ตามสไตล์ Honda เลยนะใครเป็นแฟนๆ Honda เนี่ยน่าจะเริ่มจำกันได้แล้วนะครับว่า Honda มีสติกเกอร์อะไรบ้างเครื่องนะครับเดิมนะครับกริปนะครับเดิมกริปไม่ได้แต่งเครื่องนะครับเพราะว่า Honda เนี่ยไม่ต้องแต่งก็แรงอยู่แล้วนะครับคนไทยเลยชอบมากนะครับ Honda Jazz ตัวนี้หรือว่า Honda City เนี่ยเครื่องเดียวกันนะครับแรงอยู่แล้วนะครับออกตัวแรงมีโหมดประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่ก่อนเลยโลโก้นะครับโลโก้ดำแดงนะครับต้องมีนะครับใครสายเล่น Honda แต่งสวยงามต้องมีนะครับโลโก้แดงตัดดำนะครับต้องมีนะครับไม่ใช่ข้างหน้าต้องมีหน้าหลังพวงมาลัยนะครับถึงจะทำให้เรามี feeling เอ้ยเป็นสายซิ่งนิดๆนะครับมาดูต่อนะครับที่ล้ออันนี้เป็นล้อเวลนะครับงานล้อเบานะครับงานไทยนะครับพร้อมกับยางค้างปีนะครับยางค้างปีคืออะไรคือยางใหม่เนี่ยแหละครับยางใหม่กิ๊บเลยแต่ว่าปีเนี่ยมันจะเก่านะครับผมก็ซื้อมาเอามาแต่งให้ลูกค้านะครับ คือได้ยางใหม่งานไทยนะครับได้ของใหม่ไปเลยนะครับคันนี้แต่งมาเต็มๆนะครับยางดอกเต็มนะครับตีนตุ๊กแกมีเต็มแน่นนะครับล้อเบาเป็นยังไงล้อเบาเนี่ยมันจะเบาเวลาตกหลุมเนี่ยมันจะดุ้งได้นะครับซ่อมได้ไม่ได้แตกเหมือนล้อจีนนะครับอันนี้คือล้อเบางานไทยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกให้ดูด้วยเดี๋ยวมียกให้ดูนะครับว่าล้อเบาเนี่ยมันเบายังไงนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับเป็นตัว V นะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่หูกระจกเท่านั้นนะครับบอกว่าเจอตัวท็อปปุ๊บไฟเลี้ยวอ้าวอยู่ที่แก้มไม่ใช่นะครับมันนั้นหลอกลวงนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับ Smartkeyless นะครับแล้วก็มีปุ่มให้ด้วยนะครับสำหรับล็อกรถเปิดรถนะครับมีคู่เลยนะครับซ้ายขวานะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับมาเปิดดูนะครับรถนะครับเดิมสวยอย่างที่บอกไปคันนี้ติดซับเสียงมาด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกแผ่นซับเสียงนะครับติดซับเสียงมารอบคันเลยนะครับประตูนะครับ damp มาคู่หน้านะครับที่ผมเปิดดูตอนล้างรถนะครับอาร์คนะครับเปิดให้ดูได้นะครับกล้าเปิดทุกจุดนะครับว่าสวยนะครับ กล้าเปิดหมดนะครับว่าอาร์คสวยเดิมนะครับ4ประตูนะครับ ผมกลัวคลิปมันจะยาวนะอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกบานนะครับแต่ว่าผมรับประกันให้นะครับว่าคันนี้อาร์คสวยเดิมไม่มีพ่นซับในนะครับไหนๆมาแล้วครับแผ่นเพจนะครับ Honda Jazz Honda Civic นะครับ City ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเสาซ้ายนะครับเพจต้องเดิมนะครับไม่มีการดึงหมุดตอกใหม่นะครับผมน็อตประตูนะครับต้องเดิมต้องไม่ขยับนะครับอย่างคันนี้เลยนะครับผมกิ๊กกิ๊กสวยๆนะครับมาดูกันด้านหลังบ้างนะครับอย่างที่แจ้งครับมีติดซับเสียงมาแล้วนะครับรอบคันเลยนะครับผมนะครับด้านหลังของตัวแจ๊สนะครับขับมาด้านหลังเห็นสีนี้นะครับตีไว้ก่อนนะครับตัว V ครับเพราะถ้าเป็นตัว S จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นตัว S จะเป็นสีดำนะครับคิ้วหลังพร้อมกับโลโก้ที่ผมติดเข้าไปใหม่นะครับแดงดำตามสไตล์รถซิ่งนะครับผมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ชมครับเปิดฝาท้ายมาปุ๊บนะครับน็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับฝาท้ายเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ฝาท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม คันนี้ผมใส่ท่อมาให้ด้วยนะครับใส่ท่อเป็นท่อนิโตะนะครับปลายท่อนิโตะนะครับเป็นปลายท่อนิโตะมานะครับให้ความรู้สึกเสียงนะครับกังวานเพิ่มนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับแต่ว่าพอโดยรวมอยู่กับรถแต่งแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างจะดูสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับท้ายนะครับมียางอะไหล่ครบนะครับผมท้ายยางอะไหล่นะครับมียางอะไหล่เรียบร้อยนะครับแผงท้ายเดิมนะครับตัวนี้เบาะพับได้ด้วยผมพับให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้เบาะพับได้นะครับตามสไตล์แจ๊สนะครับขนของได้เยอะนะครับเบาะพับราบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูนะครับด้านนี้กันบ้างนะครับสวยเดิมนะครับคมเหมือนเดิมอาร์คดึงให้ดูหน่อยก็ได้ครับ ดึงให้ดูแบบแวบๆนะครับนานเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับเพื่อนๆบอกว่ามันนานจังเลยเสียเวลาดูนะครับนี่จับได้นะครับขอบประตูไม่มีพ่นซับในไม่มีรอยสากอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมกิฟน็อตนี่อันนี้ติ๊กเกอร์โรงงานนะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับตามอายุนะครับคันนี้นะครับเป็นแจ๊สนะครับตัว V นะครับรองท็อปปี 2014 นะครับผมมาดูที่ประตูหน้านะครับประตูหน้ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นสวิตช์นะครับควบคุมกระจกนะครับไม่มีลอกนะครับสวิตช์ยังไม่ลอกนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมมีสติ๊กเกอร์ยางนะครับ Honda นะครับสติ๊กเกอร์ยางอยู่ฝั่งคนขับนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์ยางนะครับ สติ๊กเกอร์ยางครับรอยอาร์คของตัวกรนะครับยังอยู่ครับตรงเป๊ะนะครับไม่เคยขันนะครับตัวนี้มีอะไรอีกนะครับมีโหมดประหยัดมีระบบกันลื่นไถลนะครับคันนี้น่าจะเคยติดเครื่องเสียงนะครับเพราะว่ามีแผ่น damp ที่ประตูแล้วก็ตรงนี้นะครับหายไปนะครับเคยติดเครื่องเสียงนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมรับประกันให้ สตาร์ทนะครับชึ่งเดียวติดมีเสียงท่อเล็กน้อยเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ มันจะเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่นิดเดียวนะครับอย่างที่แจ้งนะครับโลโก้แดงนะครับผมใส่เองใหม่ๆนะครับยังไม่ลอกนะครับใหม่กริปนะครับเบาะให้ชมได้เลยนะครับผมแต่งมาทำใหม่หุ้มใหม่ทั้งหมดนะครับของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ผมหุ้มมาใหม่ทั้งหมดทั้งหน้าหลังนะครับสวยสไตล์สปอร์ตนะครับหุ้มมาใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับตัดกับสีแดงนะครับผม สวยๆทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรถกันครับว่าภายในเป็นยังไงเดี๋ยวเราปิดประตูฟังเสียงท่อนะครับเงียบๆกันอยู่ในรถดีกว่านะครับ ภายในสีดำนะครับผมมี Airbag ABS คู่หน้าให้พร้อมนะครับวิทยุตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่รู้นะครับสามารถต่อบลูทูธเชื่อมต่อฟังเพลงได้นะครับจะมีโหมดบลูทูธให้นะครับอยู่ในตำแหน่งตรงนี้แต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากรู้วิธีการนะครับในคู่มือมีแจ้งนะครับวิธีการแบบละเอียดนะในคู่มือผู้ใช้รถมีแจ้งอันนี้นะครับคู่มือครบนะครับระมุดรับประกันมีครบนะครับเช็คศูนย์นะครับตรงนะครับมีผมตรวจรถแล้วด้วยนะครับคันนี้มีใบตรวจรถให้นะครับแจ๊สนะครับปี 2014 สีขาวนะครับเลขเครื่องตัวถังนะครับมีให้หมดนะครับผมคันนี้นะครับผมไม่พาลองเพราะอะไรเพราะว่าล้อเนี่ยผมเปลี่ยนยางมาใหม่คือถ้าไปวิ่งเนี่ย30-40 โลเนี่ยมันจะมีการสึกของดอกยางบ้างเดี๋ยวลูกค้าหาว่ายางเก่านะครับล้อเก่าผมเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับใช้ได้หมดนะครับหลังคานะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับหลังคาสะอาดสะอาดนะครับริ้วรอยรอบคันนะครับผมให้ไปเลย 95% นะครับตัวนี้ถามว่าซื้อตัวนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้ผมให้ไปเลยนะครับรับประกันนะครับ1ปี 10,000 กิโลนะครับช่วยเหลือ24 ชั่วโมงน้ำมันเครื่องใหม่กรองเครื่องใหม่กรองแอร์ใหม่สปารถยนต์ให้นะครับน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีนะครับภาษีต่อมาแล้วครับเป็นปี 66 นะเครดิตดีเท่านั้นนะครับที่ฟรีดาวน์สำหรับ Honda Jazz ตัวฮิตๆแบบนี้นะครับประวัติใสนะครับไม่สามารถฟรีดาวน์ได้แจ้งได้เลยนะครับประวัติใสใช้เงินออกรถประมาณ 20,000 นะครับประมาณ 20,000 ประวัติใสทำงานประจำนะครับแต่ถ้าประวัติใสรับสดอันนี้ดาวเยอะนะครับดาวเยอะแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับแบ็คลิสต์ดาวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ Honda Jazz ตัวนี้เพราะว่ารถเนี่ยมันมีแต่จะหมดไปนะครับมันกลายเป็นรถตัวเก็บนะครับสำหรับคันนี้นะผมไม่นะครับ 141,000 กิโลแท้นะครับมีระบบนะครับโหมดประหยัดให้ด้วยนะครับเปิดปิดเป็นโหมด Eco ไม่ Eco นะครับผมบอกตรงนะครับตัวแจ๊สเนี่ยต่อให้เปิด Eco ก็ยังแรงอยู่นะครับออกตัวเนี่ยออกปุ๊บไปปั๊บนะครับสไตล์ Honda ตามเท้าเลยนะครับคนเลยชอบมากนะครับคันนี้นะครับหน้าร้านขาย 439,000 ผมขาย 419,000 พอเอาไปเลยราคานี้ 419,000 นะครับผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 7,000 ปลายๆนะครับ 7,000 ปลายๆเครดิตดีลงอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตัวล้อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับที่ล้อเบาที่ผมบอกเนี่ยล้อเบาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับสามารถไปลองยกได้สมมุติไปซื้อล้อนะครับบอกเอ้ยงานล้อเบางานไทยเนี่ยยกมาจริงมันเบาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ตัวนี้ครับผมใส่เป็นงานล้อเบานะครับล้อเวลนะครับของตัวนี้นะครับยี่ห้อโปรเจกต์นะครับใส่คันแจ๊สที่พูดถึงเมื่อกี้พร้อมกับยางชุดนี้เนี่ยครับรับมาล็อตเดียวกันล้อเบาเป็นเนี่ยล้อเบายกแค่นี้นะครับล้อเบานะครับยกไหวนะครับล้อเบาเนี่ยสมมติยกทั้งมือเนี่ยสบายเลยนะครับง่ายๆนะครับยกล้อเบาถ้าคุณยกแล้วมันหนักไม่ใช่ล้อเบาถ้าคุณต้องเอ้ยยกอย่างนี้ไม่ใช่ล้อเบาแล้วล้อเบายกแค่นี้นะครับล้อเบามีแท็กให้ด้วยนะครับเขามีแท็กมานะแต่ว่าตอนติดใส่รถเขาก็ เอาแท็กออกกันหมดนะครับ อย่างที่บอกนะครับยางเป็นยางใหม่นะครับ เป็นยางใหม่ปี 21 เลยนะครับ ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แถมไปให้เลยนะครับกับ Jazz คันนี้นะครับผม หากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทีมงาน Jewautocar นะครับ หากสนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ผมขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับมาพูดคุยสอบถามกันนะครับปรึกษาฟรีนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับใส่ใจทุกคันดันทุกเคสรถสวยตามที่แจ้งอย่างที่แจ้งไปเลยนะครับใน EP หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับหรือเป็นรถแนวไหนนะครับหรือเป็นข่าวสารกับรถยนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับไว้เจอครับสวัสดีครับผมขอไปขับรถก่อนนะครับสนุกมากเลยครับขับ Jazz คันนี้